สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย รวยเชื่อได้กับแม่เพี้ยนในโค้งสุดท้ายนะครับ เพื่อกับฝันอีกแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ เพื่อเหตุว่าใดนะก็ตามไปฟังกันครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตาม กดแค่เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลนี้กับนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จะทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไว้นำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อที่มาได้ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ฝันจังได
ฝันขึ้นก่อนน่ะฝันนั่นฝันว่าอั่นพ่อใหญ่นี่ล่ะ มาบอกว่า
พ่อบ้านพ่อบ้าน
อันเท่าอัน คอยไปค้ำประกันเด็กน้อยเด้พะนะว่าเขา บ่มาเสียเงินคอยสิได้เสียเด้พะนะ หลายปานใดล่ะ7,000ว่า
อืม
บัดโดนเติบมันมีแบบผู้ชายคนหนึ่งคือเซลแมนนี่ล่ะย่างมา อันแม่พ่อสิได้ไปเสียเงินนั่น แทนเขาเด้พะนะว่า พ่อไปค้ำเขาพะนะเอา หลายปานใดล่ะบัดนี้ 72,000ล่ะพะนะบอกนั่นว่า
7,000เลย72,000
เอาสิได้เงินใส่เราไปเสียเองนะวะ ว่าเราก็เห็นเย็นเชโลมาแม่ด้วย
อืม
ฝันเห็นเชโลสองคืนหรอมันขึ้นกับฝันเห็นเชโลมา
เอา บ่แม่นคือฮอดเจ้าติ
สิแม่นได้ว่าฝันเห็น
เออ
อีเหมียวมา
โอ้มื้อนั้นเฮาเว้าเรื่องแมวเนาะ
เออ
ก็เลยฝันเห็นมาเรามา
อืม
เอาอีหลามาจะใส่ลูกพนาไปกอดมันก็หนาเศร้าๆดอก
อืมมันคิดฮอดเด่น
หนาเศร้าๆ
อืม
ได้เอาปลาทูให้กินเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นอีกไหมชิโลไหม
แต่เขาเคยฝันให้มันเป็นเลขวะ
บ่ค่อยฝันเห็นมันแต่เถื่อนน้องหัวจะฝันเห็น
เจ้
เขาอายุเท่าใด
มันนั่น3 ปีกว่าว่ามันไป3-4 ปีนี่แหละ
ว่าอายุเขาไหม
นั่นแหละ
30 ปี
3 ปีถึง4 ปีน่ะ4 ปีนี่แหละ
อื
4 ปี
ม เว้าเรื่องแมว
เรื่องนี้เนาะ
แมวเพิ่นหน้าตาคือแมวไมโลนนทิยานี่เด้อค่ะ แต่ว่าแมวเพิ่นหายได้ หลายเดือนแล้วนะคะ แมวแม่เพียร
ฝันเกี่ยวสองขึ้น
มันเกี่ยวมัน
ฝันว่าแมวกลับมา
มีสี่วะ
ฝันว่ามันกลับมาล่ะ
เจ้
ฝันว่าแมวกลับมา
ฝันว่ากลับมา
แมวกลับมา แล้วก็ฝันว่าเขาเจ้ามาทวงหนี้บ่
ว่าช่วงนี้ว่าพอไปค้ำประกันให้เขาผู้เจ้าโตเพิ่นนั่นมาบอกว่า
จ้า
สิไปได้ไปเสียให้เขาได้อันเขาก็เสียเด็กน้อยอันไปค้ำประกันให้เขา ไปค้ำประกันให้เด็กน้อยพะนะหลายปานใดล่ะเฮ้ย 7,000เพิ่นว่า
อืม
บัดว่าคือจังข้าวหนึ่งผู้ชายบักหนึ่งย่างมา เขามาในบ้านละอันพ่อสิได้ไปค้ำประกันให้เขาสิได้ เสียเงินแทนเขาเด้พะนะว่าอ้าวหลายปานใดล่ะบัดนี้ 72,000มาแล้ว
มี7,000กับ72,000เนาะ
แม่เพี้ยนตีว่าจังใดบ่นี่72,000แม่
แม่ก็บ่ตีได้แล้ว
เออ
<laughs> ตามนั้นละตีเอาเอง
เอาตีจังใดล่ะ
เอา72บ่
ตีเอาเองต้นแล้วบัดนี้ เขาวางสั่นนะ
แม่ปันว่าได้แม่ปันว่า
7,000 72,000 ก็ตีได้สองอย่างน่ะเนาะเจ็ด
แม่ปันตีว่าได้
ผู้หนึ่งก็ว่าเจ็ด ว่าเจ็ด
เจ็ด
ไอ้ผู้นี้มาบอกที่แล้วว่าสิเสียให้เขา7,000เดียวนะ
เออ
บัดอายรุ่นมาบัดว่า
ที่แรกพอบ้านว่า7,000เนาะ
เออ บัดประกันคือเซลแมนมาบัดว่า อันพ่อไปค้ำประกันให้เขาสิได้เสียให้เขาได้ล่ะหลายปานใด72,000นะว่าไหม เอาคือสิคักคือสิหลายคัก
ที่แรกพอแล้วว่า
แม่น
7,000มันตีได้สองประโยค
ครับ
เลขสามตัวมันสิเป็น700กับ720
เอาซะเนาะ
แม่นบ่น่ะ
ครับ
บัดนี้เลขสองตัว มันจะเป็น20กับ70แม่นบ่
อืมเออคือ
เพิ่นว่า7,000เนาะ
เออ
7,000
เอาอะ
บัดอีกคนหนึ่งบอกว่า อีกคนหนึ่งว่า7,200เนาะ
เออ
70,000หมื่น
72,000
72,000
72,000แล้วไอ้ผู้ชายคือเซลแมนมา
72,000คันที่ตัดเป็นเลขสองตัวมันที่ตัดได้70 72
70
20กับ00แม่นบ่น่ะ
อืมเนี่ยครับ
เอาแบบบ่ผ่านเลยดินี่
เดี๋ยวเอาไว้เอาผ่านนะครับเนาะ
มันก็สิบอกเลขดังเขาว่า
เลขดังตัวใดแม่
คือว่ารักแปดมันบอกรักแปดเขาบ่สิ
เอาบ่มีแบบเด้อ
มันบ่มีแปดด้วยนะนี่
ไอ้
อืม
มันสิออกเฮาบ่สนอกเลขรัก คือว่ารักแปดดังแต่คือ
แม่เลยมาเลขเฮาบ่มีแปดสิออกนำเฮาบ่
เออ
แล้วแม่ฝันเกี่ยวบ้านอีกบ่กับรถมอเตอร์ไซค์นี่
บ่ฝันเกี่ยหรอก
ฝันแตะพุ่นแล้วเลย
ฝันตอนว่าเขามาทวงเงินล่ะ กับอัน อีเหมียวมันขึ้นมาหานั่นน่ะ
ฝันซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะฝันแต่มื้อใดนี่ฝันว่าเพิ่นมาทวงเงินนี่
หลายมื้อและล่ะสามมื้อแล้วล่ะ ขึ้นมาแบบฝันว่าไปหามอันโลงศพซอยเขาปะนะ
เอา
เออตั้งแต่ฝันว่าไปหามโลงศพซอยเขา
หันแล้วฝันดี
หามโลกน่ะแม่ปันกับปันด้วยกันเลยเนาะ
หัน หามโลงศพผู้ใดบุไปหามซอยโมล่ะแต่ว่าหามสามคนแต่ว่าไปไว้หน้าแม่รวยเอามันก็บ่หนักซะละนะพะนะว่า
43บ่
อันหามโลงศพนี่มีแต่ผู้หญิงบ่หาม
มีผู้ชายผู้หนึ่ง อัน
ยิงสองบ่
เออกับเอ๋กับยายสุกับผัวคนนั้นละหามไป อะไรอย่างนั้น ไปไว้อันนาเมม เอามันมาหนักตลอดเนาะพะเนาะ
มันมีศพบ่
แต่ว่ามีศพนั่นล่ะแต่ว่าหามไปไว้หนาเมมเลยแหม
ทางไม่ได้เปิด
มันบ่ได้เปิดเบิ่ง กับมีหอดพระหอดหยังเวลาไปเป่าทาส่ง
นี่ถาม
มันตีประโยคนึงก็มีแต่40เนาะ
ที่สุดน่ะ
40 50แล้วผู้หญิงก็หามผู้ชายก็หาม
แต่ว่ามีคนหามแค่สามคน
มีสามอ๋อนับสามบ่เคยมี FC ถามได้ว่าถามจะคนอยู่เด้ เคยมีคนถามเรื่องแม่ปันเยอะ
40 50 30บ่
ก็อาจจะเป็น43 430หรือมีสามตืมว่า43
หากว่าอันคันเบิ่งในตำราหนังสือตำราว่าคันฝันเห็นเกี่ยวเรื่องโลงศพเกี่ยวกับโลงศพมันสิออก0440เลย
แม่นอยู่ว่าวางสน แต่ว่ามันต้องมีประเด็นว่าถามสามคนเนาะ
อืม
หามสามคนนั่นล่ะ
ก็สิว่า 340ติ
ก็เลย บอกว่านะเอ้ามันก็บ่หนักตลอดเนาะ
เออ 340เนาะเอาลง
340
340นะพี่น้องเลย คนนี้มาแล้วโอ้
สรุปมีส่ำนี้เนาะ แม่เพี้ยนฝันสองคืนคืนแรกก็ฝันว่าเขาเจ้ามาทวงหนี้พ่อบ้านบอกว่า7,000เซลบอกว่า72,000เขาก็เลยตัดให้เป็น700กับ720เลขสองตัวจะมี70
ครับ
72 20กับ00คืนที่สองเพิ่นฝันว่าหามโลงศพหามสามคนเฮาก็เลยตีเป็น340ตัดให้4004มีซ้ำนี้แม่นบ่คะ
ครับโค้งสุดท้ายของแม่เพี้ยนน่ะเนาะ
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่เพี้ยนในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่เพี้ยนโค้งสุดท้ายฝันอีกแล้ว สองคู่เน้นหางเดียว นะครับ เพิ่นก็ฝันว่ามีคนมาทวงหนี้ จัดไปเร็วมากกับมี70กับ72นะครับ เน้นที่72นะครับ ผมเน้นเองนะครับเท่าที่ฟังนะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสารแวงรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ ขอยึดเพียงซ้ำนี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ